ถึงแล้วครับ Millennium Park ที่ chicago ขึ้นมาในลิฟต์เมื่อกี้เนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีอะเร็วมากโคตรเร็วเลยอะดูครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็มาถึงที่ Millennium Park แล้วนะครับสำหรับคนที่จะมาเที่ยวที่นี่เนี่ยแล้วปวดฉี่หาห้องน้ำไม่ได้มันจะอยู่ใต้ Millennium Park เลยครับตรงข้างล่างเนี่ย Restroom นะฮะนี่ข้างบนไอ้สีเงาๆแวบๆนั่นน่ะ ตรงนั้นน่ะคือ Millennium Park เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับว่ามันจะสวยแค่ไหน ไอ้ chicago รถขายไอติมด้วยเว้ยโอ้โหเหมือนโลโก้ไอติมวอลเปล่าเลย ไอศครีมไอศครีม เท่ดีว่ะ เราก็กำลังจะขึ้นไปที่ ไอ้รูปถั่วสีเงินใหญ่ๆ ตรงนั้นครับ โอ้แล้วข้างหลังก็มี สถาปัตยกรรมมันเหมือนที่ผมอ่านดูมันเป็นที่ เขาเรียกว่าจัดแสดงคอนเสิร์ตดนตรีตรงนี้เป็นลานกิจกรรมที่เขาสร้างขึ้นมา จุดประสงค์ของเขาล่ะครับ ถึงแล้วครับ Millennium Park ที่ chicago ขึ้นรถเมล์หลงไปหลงมาถึงจนได้ โอ้โห คนอย่างกระหนอน มันคือถั่ว สีเงินรูปใหญ่ๆ อยู่ตรงนี้ที่ใครๆมาต้องมาเช็คอินมาถ่ายรูปกัน และผมก็พา มาถึงจนได้ ตรงนี้ไปให้ที่ไปทำคอนเทนต์ด้วย อันนี้ภายใต้ถั่วนะครับ ภาพมันจะเป็นแบบสะท้อนหลายมุมเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหม เราลอดทัวร์แล้วครับ ทัวร์ของที่ไหน
chicago
chicago นี่พาพี่สาวมาเที่ยวหน่อยหลงขึ้นรถเมล์หลงด้วยไม่อยากคุย ไปเราไปที่อื่นต่อ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ เอ่อ แม่น้ำ chicago นะครับ จากเนี่ยใช้เวลาเดินโอ้เห็นหรือเปล่าไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเห็นว่าเนี่ยใช้เวลาเดินทั้งหมดสิบสองนาทีไปเราไปที่ใหม่ดีกว่า เดี๋ยวเราเดินตาม Google Map ไป โอ้เครื่องเสียงดีมากอะนี่ขนาดกลางแจ้งนะเนี่ย เบสเป็นลูกเลยอะกลางแหลมมาครบ อ๋อ ที่ chicago มีโรตีสายไหมขายด้วยนะครับ แล้วก็มี ของกินอะไรเขาเนี่ย ลองกินดูป่ะชื่อถ้วยอ่ะ อ๋อ ไม่ใช่นี่ไงอันนี้ที่มันที่ถ้วยไม่ลองดูอ่ะ โอ้ขี้แตก <laughs>
เนี่ย มันเป็นเหมือนกรอบ
บรรยากาศใน downtown ใน chicago ครับ เราก็จะเดินไปที่ Chicago River ตรงสะพานมิชิแกนที่วันก่อนผมมาดูเขาทิ้งเป็ดลงแม่น้ำอะครับ ที่นี่เขามี bike lane นะครับ ก็เป็น bike lane จริงๆอ่ะ ไม่ใช่รถจอด เหมือนบ้านเรา แล้วก็ต้องไปขี่บนเลนของรถยนต์ เท่เท่จักรยานมอเตอร์ไซค์ โอ้โห เดินอย่างเดียวครับ ตอนนี้ที่เที่ยวมันอยู่ใกล้ๆกันหมดเลย ลอง search ดูใน Google Map ก็จะขึ้นนะครับ เราก็ใช้วิธีการเดินเท่านั้น นี่ดูพี่คนนี้ใจดีครับ เขากำลัง feed ให้นกอยู่ครับ feed อาหารให้นกอยู่ อืม เออก็คุยกับนกพูดเรื่อง ก็ตากแดดกินไม่ร้อนหรือไงวะเนี่ย โอ้โหเดินยังร้อนเลยอ่ะเขานั่งตากแดดกินข้าวเลย
โรตีมาข้าว
อืมแต่ก็ว่าไม่ได้ครับเพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิประมาณสักยี่สิบสามองศาน่ะประมาณ กี่ฟาเรนไฮต์ไม่รู้ครับนับไม่ถูก สายบาสนะครับคงชอบร้านเนี่ยเป็นร้านขายอุปกรณ์เกี่ยวกับพวก บาสเกตบอลแล้วก็เบสบอล ของเยอะมาแล้วตื่นตาตื่นใจแต่เราก็จะจะหาของกินที่มันถูกปากเรา ด้วยว่าเป็นอะไร จะได้กินวันนี้ ร้านนี้อร่อยขนาดนี้ได้เหรอนูเทลล่าเนี่ย คนเข้าแถวกันยาวเลยอะ เข้าแถวกันยาวเลย อร่อยมากเหรอครับ น่าจะเพิ่มพลังงานดีหวานหวานมันมัน ที่เดิมและเหลี่ยมเดิมครับโอ้โหตรงนี้มี ยาชท์แบบ ซูเปอร์ วี ไอ พี ด้วยโอ้โคตรเท่ ไหนดูนางแบบ นั่งแอคไม่กลัวดำเลย มิชิแกนอเวนิว แล้วก็ใต้ล่างเรือดับเพลิงเหรอเนี่ย โอ้โหมันต่างกับประเทศไทยลิบเลยเรือดับเพลิง โคตรใหญ่อะ ที่ไทยไม่น่าจะมีเรือดับเพลิงใหญ่ขนาดนี้เนี่ย โอ้โหดูท่อดับเพลิงข้างหน้าเรือโคตรใหญ่ ฉีดนี่น่าจะถึงตึกยี่สิบชั้นสามสิบชั้นได้ไหม อันนี้คือ taco chicken นะครับ เราก็คิดว่า หกเหรียญมันจะใหญ่ ดูดิเทียบกับมือผมนิดเดียวเองลองท้องครับลองท้อง อ่า แล้วก็ชิมครับทีนี้ชิมนะครับ ต้องฉีกเลยเนี่ยโอ้โห นี่ อืมอร่อย นะบรรยากาศริมน้ำเลยนะอื้อหือ ราคาหกเหรียญได้วิวจากร้านครับ อ่า เฮ้ยเรือชนกันเรือชนกันเรือชนกันเฮ้ย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูป ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแต่มาถึงแล้วก็ต้องมาถ่ายรูปกับ คุณผู้ชายเนี่ยเบนจาโรหรือเบนจาอะไรสักอย่างแหละนี่แหละเบนจามิน แล้วก็ถ่ายกับปีกนกฝรั่งเขาก็มีความชอบมุ้งมิ้งเหมือนกันนะมาถ่ายรูปกับ <laughs> ปีกนก <laughs> ไปเราก็ไปต่อ ตอนนี้กำลังกำลังจะเดินไปที่ตึกไอ้สามร้อยหกสิบองศาวิวนะครับ บนตึกจะเป็นกระจก มองเห็นได้หมดเลย เดินกี่นาทีนะ
สิบสามนาที
ใช้เวลา สิบสาม นาทีโดยประมาณ เราก็เดินตาม Google Map เหมือนเดิมครับ มาที่นี่อย่างแรกเลยนะ สัญญาณเน็ตต้องดี เพราะว่าเราต้องใช้ Google Map อย่างเดียวเลยครับ นี่แหละครับ บรรยากาศใน downtown ของ chicago แต่อย่างนะที่บอกเขาเมื่อยเลยแม่งเดินอย่างเดียวอ้าวตั้งวงนะครับ บอยแบนด์เฮ้ยเก็บร้านนี่หว่าเก็บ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 กลับบ้านห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ร้านรีวายแต่ว่าไซส์ไม่มี ไอ้ที่รถอะทรงก็แบบโหใส่เป็นลุงเลย ก็เลยไม่เอาดีกว่า ไปหาป้ายต่อไป
Hey, would you like a flyer? Saves on one today.
เนาะ โอ้แต่งตัวเท่ไว้เด็กๆ มีตีกลองตีกลองด้วยปีสตั๊ดวันนี้วันจันทร์นะ ก็คึกคืนเหมือนเหมือนวันอาทิตย์เลยอะ
เนี่ยมันต้องข้ามไปฝั่ง
ข้ามไปโหนไปเราก็มาถึงแล้วนะครับ Chicago Observe Observation Deck ก็คือขึ้นไปสังเกตการดาดฟ้าอ่าไปเข้าน้ำเหรอ ไปเข้าในในตึกน่าจะมีแหละ เข้าในตึกก็ได้ ตอนนี้เราก็เข้ามาในจุดอ่า security check แล้วนะครับ ก็จะมีคุณลุงอยู่ท่านหนึ่งคอยตรวจดูกระเป๋าสัมภาระนะครับ ห้ามนำอาหารพวกแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็น้ำพวกเป็นแก้วที่มีฝาปิดนะครับเข้ามา แต่ของผมมีน้ำเป็นขวดอย่างเงี้ย เข้ามาได้ น้ำขวดของผม ไปครับ เราขึ้นไปดูกันนี่ทางเข้า เอ้าเฮ้ย ผิดทางเปล่าทางนี้ มันมีเลดรูมว่าไม่ใช่ทางนู้นแล้วถูกแล้ว ทางนู้นถูกแล้ว อือฮึ ไปไปไปเรื่อยๆ อ้าว อ๋อ โอ้โห ตาลายเลยเมื่อกี้เจอแสงแฟลชเข้าไปเขาก็จะจับเข้ามา step แรกให้เรามาถ่ายรูปก่อนนะครับแล้วก็จะมีนี่เป็น ticket มาให้ เดี๋ยวไม่รู้ว่าจะเก็บตังค์หรือว่าฟรีไม่รู้นะไปดูกัน ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้นที่เก้าสิบสี่เรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาขึ้นมาในลิฟต์เมื่อกี้เนี่ยไม่ถึงหนึ่งนาทีอ่ะเร็วมากโคตรเร็วเลยอ่ะดูครับ ตรงนี้คือวิวสามร้อยหกสิบองศาของ chicago ตรงนี้จะเป็นวิว เป็นทะเลหรือทะเลสาบไม่รู้นะได้เป็นทะเลแหละ ไปเดินดูกันนะป้าสกายวอล์กนั่น ตรงนี้เป็นวิวเมืองครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเลื่อนได้ด้วยมันเลื่อนได้ด้วย ขยายได้โอ้โห มาแล้วก็ต้องเข้าไปให้สุด ดูครับข้างใน อ๋อเราไม่ได้มีเราไม่ได้ซื้อ ticket เข้าไปเราก็ไม่ได้ เราก็เราก็ส่องดูนี่แล้วกันดูดู อ๋อเราไม่ได้ซื้อไอ้ตรงมาไอ้ตรง ไอ้อะไรว่าเมื่อกี้เนี่ย เออไอ้ที่เอียงๆอ่ะเราก็มาแค่ตรงนี้พอ ตรงนู้นมีสวนสนุกด้วยเดี๋ยวเอาไว้วันหน้า จะพามาชมกันนะครับว่า มันคือสวนสนุกอะไรแต่วันนี้ เราก็ อยู่บนยอดตึกวิวสามร้อยหกสิบองศา เป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้เสียวว่ะมองลงล่างเนี่ย โอ้ มี เป็นเครื่องบินก็ความสูงประมาณสัก สักหกพันฟีตเนี่ย ได้อยู่พันฟีต เหมือนตอนที่บินไปที่บางบัวทองในจากดอนเมือง ข้างบนมีของขายของที่ระทึกเอ้ยระลึก เดี๋ยวไปดูตรงมุม north กันบ้างครับ มุม north มีอะไร มีของขายนะครับ มีขนม มี snack มีทุกอย่างเลย นี่ ทางเหนือนี่ขึ้นไปก็ไปเป็นแคนาดานะครับ สุดนู้นถ้าเราบินไปสุดสุดขอบฟ้านู่นเลยก็เป็นแคนาดา นี่โอ้ยเฮลิคอปเตอร์พอดีเลย เห็นไหมเนี่ยตัวเล็กๆบินอยู่เนี่ย ผมบอกแล้วประมาณพัน feet แหละ สำหรับคอปเตอร์บิน ข้างล่างเป็นชายหาดสำหรับเล่นน้ำได้ด้วยนะ สวยอ่ะ แมคโดนัลด์ที่อเมริกาครับ เดี๋ยวเราไปนั่งกินหน้าร้านกันไม่ได้ร้านไม่เปิดแอร์ร้อนชิบเป่งเลย
ไม่เปิดแอร์นั่งข้างนอกดีกว่า
นั่งด้วยกันนั่งนั่งนี่ ตอนนี้เราก็ลงจากรถไฟฟ้าแล้วครับ เดี๋ยวไปต่อรถเมล์ เพื่อกลับบ้านกัน วันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนครับ แล้วยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ในช่องด้วยนะครับ ไปก่อนครับ ง่วงมากเลย เดี๋ยวรอ ไปกินรอรถเมล์ก่อน สวัสดีครับ